สวัสดีครับร้านสมจิตการช่างนะครับ อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรอ้อ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ จัดส่งลูกค้านะครับเครื่องนี้เป็นเครื่อง คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะ ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าว ครับ จัดส่งลูกค้าตอนนี้ก็กำลังขึ้นของครับของขึ้นรถ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าเดือนเก้านะครับวิดีโอถ่ายตอนเย็น ตอนเย็นของวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้านะครับ
นี่ก็ช่วงเย็นนะครับ
<laughs> ลูกชายมาด้วยขี้ดื้อ
อันนี้ก็ช่วงเย็น อันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ
เครื่องของทางร้านนี่ถ้าเป็นเครื่องหินเดียวแล้วก็เครื่องแบบนี้จะออกแบบให้ใส่รถกระบะได้นะครับ
นี่ก็เที่ยงตี
เวลาลูกค้า มารับเองนี่ก็จะราคาก็จะลดลงไปนะครับ อืม ไหนว่ายังไงลูก ทำอะไรหนูทำอะไร
นะคะก็ทำรถเข็นอยู่นะ
เออ
นี่ ก็คือทำรถถีได้แล้ว นี่ทำรถถีอยู่นะเนี่ย ทำรถถีได้จัง
ถ้าใครอยากทำ สนใจอุปกรณ์อะไรก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรนะครับพวกเครื่องสูบน้ำพวก เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะครับ ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าร้านหลักนะครับก็จะมีอยู่ข้างในอยู่ในบ้านอีกนะครับ โรงสีก็จะอยู่ข้างในนะครับเข้าไปทำอยู่ข้างใน ตรงนี้ก็จะทำ ทำรถด้วยนะครับทำเครื่องเจาะน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ เอาไปไว้ที่สวนทุ่งนาอีกนะครับที่ ที่คุณพ่อสมจิตเขา ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะมี ตรงนั้นอีกที่หนึ่ง เอ่อเครื่องมือทำเกษตรมันมีเยอะอยู่ครับก็ไม่ได้เอาออกมาไม่ได้ ครับ อันนี้จะฝากไว้แค่นี้นะครับ เครื่อง เอ่อทำความสะอาดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เตรียมสินค้าจัดส่งนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> อ่า bye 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 ยังไอ้เบิ้ล
ฮะ
bye bye ยังไง <laughs> อ่าขอบคุณครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อุปกรณ์การเกษตรนะครับ ขอบคุณครับ